ปัญญาเพียงดังปราสาท เมื่อใดบัณฑิตบรรเทาความประมาทด้วยความไม่ประมาทได้ เมื่อนั้น สามารถขึ้นสู่ปัญญาเพียงดังปราสาทได้ นักปราชญ์เป็นผู้ไม่เศร้าโศกย่อมมองเห็นคนพาลผู้เศร้าโศกอยู่ เหมือนคนยืนอยู่บนภูเขา มองลงมาเห็นผู้ยืนอยู่บนพื้นดิน อธิบายความ ตามพระพุทธภาษิตนี้จะเห็นว่าความประมาทนั้นสามารถบรรเทาได้โดยความไม่ประมาท คือค่อยๆถ่ายถอนความประมาทออกทีละน้อย แล้วเพิ่มพูนความไม่ประมาทเข้าไปแทนที่ เหมือนถ่ายเทน้ำเก่าอันขุ่นออกแล้วใส่น้ำใหม่ที่ใสสะอาดเข้าไป พยายามรักษาความไม่ประมาทที่ทำได้แล้วมิให้เสื่อมลงไปอีก กีดกันความประมาทที่ห่างไปแล้วมิให้เข้ามาอีก ดวงใจที่ห่างจากความประมาทอยู่ด้วยความไม่ประมาทมีสติระวังรอบคอบ ย่อมก่อให้เกิดปัญญา ปัญญานั้นว่องไวคล่องแคล่ว ปัญญานั้นสูงส่งดุจปราสาทกล่าวคือทิพจักษุอันบริสุทธิ์ สามารถเห็นสัตว์ทั้งหลายผู้เคลื่อนจากภพอยู่ คือจุติ และเกิดอยู่คือปฏิสนธิ เหมือนคนยืนอยู่บนปราสาทมองลงมาเห็นคนยืนอยู่เบื้องล่างรอบๆปราสาท อันหนึ่ง เมื่อคนทั้งหลายเศร้าโศกอยู่เพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักบ้างเพราะพบกับความเสื่อมจากญาติจากโภคะบ้าง เพราะประจวบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักบ้าง บัณฑิตย่อมไม่เศร้าโศก เพราะได้มองเห็นความจริงเสียแล้ว มองเห็นความสุขและความทุกข์อย่างโลกโลกโดยความเป็นของเสมอกัน คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่มีตัวตน มีแต่กระแสอันไหลเชี่ยวแห่งกลุ่มธรรมอันหนึ่ง นักปราชญ์เช่นนั้นย่อมมองเห็นคนพาลเป็นผู้น่าสังเวชสงสาร เหมือนผู้ยืนอยู่บนภูเขามองเห็นคนยืนอยู่ที่เชิงเขา พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาตรัสเพราะปรารภ พระมหากัสสปะเถระ มีเรื่องดังนี้ เรื่องพระมหากัสสปะเถระ พระศาสดาเสด็จ ประทับอยู่ที่เชตวนาราม พระมหากัสสปอยู่ประจำที่ปิปผลิคูหา กรุงราชคฤห์ เช้าวันหนึ่งออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับมาฉันแล้วนั่งเจริญอาโลกกสิณ คือกำหนดเอาแสงสว่างเป็นอารมณ์ ตรวจดูสัตว์ทั้งหลายทั้งผู้ประมาทและไม่ประมาท จุติอยู่บ้างเกิดอยู่บ้างในที่ต่างๆเช่นบนพื้นดินในน้ำและบนภูเขาเป็นต้น ด้วยทิพจักษุ ขณะนั้นพระศาสดาประทับนั่งในเชตวนาราม ทรงตรวจดูด้วยทิพจักษุเหมือนกันว่า วันนี้กัสสปะบุตรของเราอยู่ด้วยธรรมอะไรหนอ ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า กัสสปะการจุติและการเกิดของสัตว์ทั้งหลายแม้พุทธญาณก็กำหนดได้ยาก ความรู้เรื่องการจุติและการอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย มิใช่วิสัยของเธอ วิสัยของเธอน้อยนักความรู้เรื่องนี้เป็นวิสัยของ พระพุทธเจ้าเพียงผู้เดียว พระศาสดาทรงแผ่ พระรัศมีไปประหนึ่งว่าประทับนั่งอยู่เบื้องหน้าของพระมหากัสสปะ แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกขึ้นกล่าวแล้วแต่เบื้องต้น